คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะอยู่กับช่องน้องมหาแล้วนะ วันนี้เนี่ยก็มาตามกับอัตราการแตกของเกมเสือโดดแล้วนะครับผมหลังจากห่างหายกันไปโคตรนานแล้วนะเกมนี้ไม่ได้ตามอัตราการแตกกันเลยนะครับผมมีนะมีมาแบบเป็นช่วงๆของเขาแหละ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นเกมโดดเลยนะแต่ช่วงนี้ก็กลับมาเล่นละทั้งเสือโดดทั้งวัวโดดแล้วนะก็ถ้าใครที่อยากตามอัตราการแตกเกมพวกนี้เนี่ยก็จัดกันได้เลยสำหรับตัวกลุ่มวัฒนธรรมนะครับผมน่าสนใจเข้าตัวกลุ่มแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมไปแล้วนะเข้าเกมกันดีกว่า วันนี้เนี่ยมาไม่เยอะเท่าไหร่ทุกคนกะว่ามาเล่นชิวๆจริงๆแล้วนะวันนี้เนี่ยมากับทุน แค่500บาทเนาะคือปกติเราจะเล่นแบบทุนแบบ1,000 2,000อะไรเงี้ย แต่ว่าขอเปลี่ยน feel บ้างแล้วกันเปลี่ยนบรรยากาศบ้างแล้วกันเนาะเล่นสัก500ค่อยๆไล่ bet ค่อยๆไล่ทุนไป ไปทีละนิดนี่ก็น่าจะได้เหมือนกันนะ
Nice.
เมื่อก่อนเนี่ยเขานิยมเล่นทุนกันแบบหนักนะเกมโดดพวกเนี้ยเกมเสือเกมวัวอะไรเงี้ย
Nice.
ทุนหนักกันมากแต่ละคนที่เล่นนะผมไปดูมา บางคนเล่นกันแบบ 2-3 หมื่นเงี้ยเป็นแสนยังมีด้วย ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นจริงหรือเปล่านะ ทุนแบบแสนกว่าเงี้ย400,000โอ้โหสุดจริงทุกคนเกมเสือเกมวัวเนี่ย ทุนน้อยอย่างเรานี่จะมีสิทธิ์ไหมครับ <laughs> ทุนน้อยอย่างเราเนี่ยจะมีสิทธิ์ไหมโดนเกมนี้
Yeah.
คือมันต้องอัด bet อะคือมันต้องเอาสุดด้วยนะเพราะว่าหวังให้ได้คูณ10ไง
Nice.
คือถ้าได้คูณ10ปุ๊บเนี่ยคือจบเลย
Nice.
นะจบเจ้าไม่เล้าหรือแต่ว่าอย่าไปโดนคูณ10ประทัดกับส้มแค่นั้นพอตัวอะไรได้หมด
Yeah.
แต่วันนี้เนี่ยผม ไม่ได้มีเป้าหมายเนาะคือเป้าหมายมีแหละ ขอแค่ ให้ได้คูณ10แล้วนะตัวอะไรก็ได้จะส้มหรือประทัดก็ได้แต่ขอคูณ10ไว้ก่อน ยังไงตัวแพงไม่แพงไม่เกี่ยงกันวันนี้ คูณ10มาได้ค่อยว่ากันอีกที เอาสวยรางวัลก้อนโตเปิดให้แล้วเว้ย อัพ bet เดี๋ยวนะแตกปุ๊บอัพ bet ปั๊บ ไล่ช้าไล่เร็วก็ไล่เหมือนกันเสียเหมือนกัน อุ้ยมาแล้วเว้ยอีก60เว้ยกำไร30บาท ก็ถือว่าเร็วนะ เล่นมาแป๊บเดียวแล้วนะ คอมโบแบบออกมา 2-3 ดอกติดๆแล้วเนี่ย
Nice.
แต่ไม่มีวี่แววจะโดดเลยเหรอเสือ ไม่มีแบบจะ เอ๊ะอะอึเอาเรียบร้อยอู้รางวัลเมกะ120 บาท bet 3ไอ้หนู bet 3มา120 บาทเอาดิ กดยาวๆอย่างเงี้ยกูกดได้ทั้งวันอะแต่เขาบอกว่าต้องขึ้น bet ด้วยนะก็ไป ก็เชื่อเขาหน่อยเขาบอกแล้วมาก็เชื่อเขา <laughs> แต่ถ้าไม่ได้ก็ค่อยไปหาวิธีเล่นกันเอาเองแล้วกันนะอู้ เฮ้ย4 ดอกเน้นๆติดๆกันรางวัลก้อนโตทุกคน ดอก40 30 120 100อู้ ถ้ากดอย่างนี้ไม่ต้องโดดก็ได้นะมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยกำไรสวยๆเลยแล้วนะ เขาเรียกว่า ค่อยๆไป ไม่จำเป็นต้องแบบตูมตูมตูมแบบใส่เป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ย
Nice.
<coughs>
Nice. Yeah.
ไปเงียบเฉยเลย
Nice.
600 กว่าบาทนะตอนนี้ก็ยังได้กำไรอยู่ถือว่าเป็นกำไรอยู่ทุกคน ผมจะวนอยู่ประมาณนี้ก่อนนะผมจะไม่รีบขึ้นเบ็ดนะครับผม
Nice. Yeah.
เอาละไง bet 5มหาโหดไง
Nice.
bet 5เริ่มไม่ออกแล้ว ไปทุกคนเราไม่ได้ auto เลยว่ะถอยไป3 auto แล้วกันเอาสัก30ก็เดิมพันไปนะครับผมนะ30หมุน bet 3ก็ประมาณ90 บาทเนาะ ก็ดูว่าภายใน90 บาทเนี่ยเราจะได้ทุนคืนมาหรือว่าได้กำไรหรือว่าขาดทุน แต่ผมเดาอาการละ มันช่วงต้นมันมาถี่เกินนะเพราะมันมาถี่แบบเนี้ยหลังๆเนี่ยเราเริ่มกลัวแล้วว่า มันจะมาหรือเปล่า หลังๆเนี่ยเริ่มกลัวเหมือนกันนะคือ ตอนต้นมันมาแรงเกินนะทุกคนปกติเขาจะแบบ combo แบบ หยอก combo ล้อ combo แบบนิดๆหน่อยๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือเอาซะโอ้โห นะจัดหนักจัดเต็มเลยพี่ <coughs> พอดีพอดีไปก่อนใจเย็นๆนะค่อยๆเล่นกันไป ไม่ได้รีบไม่ได้รีบนะ บอกแล้วผมเล่นได้ยาวๆนะ ทุนประมาณนี้เนี่ยคือ แม่งเฮ้ยมีให้ซื้อ free game ป่าวะ <laughs> มีให้ซื้อป่าวะเสือเนี่ย ถ้ามีให้ซื้อ free game ได้ดีมากเลยทุกนะ <coughs> สวย
Yeah.
เออ
Nice.
โอ้ไม่ได้เชื่อมอีหนู <coughs>
Nice. Yeah.
ยังไงโอ้ย ไม่ได้
Nice.
<coughs> เบ็ดห้าเขาไม่ขยันออกเลยเว้ยเขาออกมารอบเดียวแล้วเงียบกริบเลยนะ แต่เรายังมีหวังเราก็ใส่กันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ วันนี้ผมไม่ซีเรียสกับทุนนะน้องนะ500กว่าบาทเนาะ แต่ถ้าแบบ 2-3 พันอย่างเงี้ยถ้ามาอย่างนี้นี่คือเริ่มเดือดแล้วนะ ตอนต้นนี่มาแบบโอ้โหจ่ายเหมือนแบบมึงจะไม่มีอยู่แล้วอะเหมือนจะไม่จ่ายแล้วอะช่วงนี้ อุ้ยมาแล้วเว้ย บนนิดบนหน่อยมาแล้วอะบนนิดเหรอ
Nice.
200กว่าบาท ไม่หรือว่าต้องพยายามไล่ bet เรื่อยๆแล้วนะ เพราะว่าทุกๆรอบที่ผมขึ้น bet เนี่ยจะมีรางวัลใหญ่เนี่ยโผล่มา หนึ่งรอบเสมอทุกๆ bet เลยทั้งเมื่อกี้เนี่ย bet 2 bet 3 bet 5แล้วก็โผล่มา bet 7ต้นแต่พอจากนั้นเนี่ยถ้าเรา
Yeah.
ย้ำยาวๆเนี่ยเสือกไม่ออกเว้ยต้องลองเปลี่ยนต้องลองสลับ bet ไปตรงนะเผื่อว่ารางวัลก้อนโตจะออกอีก สรุปคือไม่โดดละไม่ใช่เสือโดดละวันนี้กูเสือ combo นอกตรงนะ
Nice.
ไม่มีโดดเลยนะตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่กดมานี่คือไม่มีแบบ เสียงปิ้งวิ่งอะไรสักอย่างเลยตรงนะปกติมันจะเป็นเสียงไงวะจำไม่ได้ คือจำไม่ได้อะเพราะมันไม่มีเสียงโดดเลยทุกคนตอนนี้ ปกติเนี่ยมันจะมีมาก่อนนะแล้วก็แบบ ค่อยโดด อ๋อเอาโอเคจำได้แล้วนะไม่ได้เล่นนานมากเกมเสือโดดเนี่ย ผมไม่ได้เล่นมาโอ้โหกี่เดือนวะน่ะ 2-3 เดือนได้เลยมั้งเกมเสือเนี่ย เฮ้ยหรือเล่นวะตรงนะจำไม่ได้ว่ะแต่รู้ว่าน้อยอะรู้ว่าเล่นน้อยมากๆเสือ แมนก็น่าจะเป็นเกมวัวหรือเปล่าตรงนะผมจำผิดนี่ไง เนี่ยมันต้องมาสัก bet หนึ่งตรงนะ ไม่เอาก็ได้กูไม่เอาก็ได้โดดอะ มา ถ้าแตกก็เปลี่ยน bet ตรงนะแตกก็เปลี่ยน bet รางวัลใหญ่ก็เปลี่ยน bet เฮ้ยเนี่ยมาอีกแล้วโดน เนี่ยของจริงว่ะใช่แล้วแหละว่าใช่ยังไงก็ใช่ แม่งเปลี่ยน bet หนึ่งกดไม่กี่ทีแตกรางวัลใหญ่กด เอานึกว่าได้อีกโอ้โห นี่เนี่ยโผล่มา900แล้วนะเมื่อกี้เนี่ยคือผมย้ำอยู่แต่แบบ bet เดียวเงี้ยคือมันได้รางวัลใหญ่ไปละแล้วผมก็ย้ำอยู่งั้นนะ ก็ไม่เห็นได้ก็ไม่มีอะไรแล้วมันก็มาจริงๆไงตอนนี้ ไปแล้วโผล่ที่ 1,000 แล้วโดน กำไร500กว่าแล้วเปลี่ยนไปต่อ หรือว่ามันล่อให้เราขึ้น bet สูงวะทุกคนแต่ผมถึง10พอนะถ้ารางวัลใหญ่เนี่ย10จบปุ๊บผมหยุดเลยทุกคนถ้าได้รางวัลใหญ่ตรง bet 10นะ พอเลยแล้วนะ แต่ขอให้มันโดดได้ไหมขอสักรอบไม่ได้ละ ทำไมกักกันจัง ขาหักป่ะพี่อุ้ยโอ้ไม่ใช่รางวัลใหญ่โอ้โหตกใจไว้ก่อน
Nice. Nice.
ยังไงได้ปะ ที่จริงแค่เนี่ยนะทุกคนนะไอ้ถ้วยทองเนี่ย3อันเรียงกันแนวขวางก็ได้แล้วเนี่ยรางวัลใหญ่อะ หนักด้วย อุ้ยนี่เหี้ยมาจริงเอ้า <laughs> ตกใจทุกคนไม่เหมือนมันได้ยินเนี่ยเราพูดไว้ขอคูณ10แบบถ้วยทองได้ไหม <laughs> ขอคูณ10ถ้วยทองได้ไหม ถ้ามันได้ยินแล้วมันมาจริงอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย <coughs> เอาว่ะ คืออุ้ยผมไล่ อันนี้ครบทุก bet นะทุกคนนะเหลือแค่ bet 1แล้วนะที่ไม่ได้เล่นแต่ตอนนี้เนี่ย bet 2 bet 3 bet 5 bet เอ้ย bet 4 bet 4ไม่ได้เล่นเดี๋ยวเอา bet 4แล้วนะ เหลือ bet 4แล้วแหละ bet เดียวแล้วแหละ bet 1ไม่นับแล้วกันน้อยเกินนะทุกคนนะ bet 1 bet 2 3 4 5อ่ะ4นี่เล่นอยู่ตรงนะ5 6 7 8 9 10เราไล่มาหมดแล้วโดนคือครบทุก bet อะทุก bet ได้รางวัลแบบใหญ่หมดเลยแล้วนะหมดเลยจริงๆเนี่ยกำไรขึ้นแบบสวยๆเลยโดนรางวัลใหญ่แบบโผล่มาแบบกดไม่กี่ทีอะ
Nice.
แต่มันไม่ได้ไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ได้โดดอะทุกคน เนี่ยมันไม่มีโดดอะ แล้วอย่ามาโดดตรง bet 4นะกด bet 10ตั้งนาน มาโดด bet 4นี่คือหัวจะปวด
Nice. Nice.
สุดยอด กักจังเลยอะพี่
Nice. Nice.
ไม่มาแล้วมั้งทุกคนนะ ดูอาการละ น่าจะจบประมาณนี้หรือเปล่า
Nice. Yeah. Nice. Nice.
อ่ะทุกคน bet 4แม่งไม่ให้ว่ะ bet 4ซีจริงๆนะของคนจีนแล้วนะ bet 4แล้วซีอ่ะวันนี้ก็ เอากำไรไปประมาณนี้แล้วกันนะประมาณ500กว่าบาทเนาะก็ถือว่ายังดีอ่ะที่ได้กำไรแล้วนะแล้วก็วันนี้เนี่ยโคตรเซอร์ไพรส์เลยนะ ไม่มีโดดสักรอบ แถมทุก bet ได้ combo ใหญ่หมดเลยแล้วนะ combo แบบ โอ้หนักๆเลยอะถ้าเอาจริงๆผมแบบไม่ย้ำแบบ bet 5เมื่อกี้นานๆแล้วนะผมว่าตอนนี้เนี่ยผมไปโผล่ที่ 1,500 1,600ได้เลยนะแต่ก็โอเคถือว่าดีละที่ได้กำไรแล้วนะก็ถ้าใครที่อยากตามเกมนี้เนี่ยมีอัตราการตรงการแตกกันมาจัดกันได้เลยนะครับผมสำหรับเกมเสือโดดก็ถือว่ายังดีว่ะเกมนานแล้วนะนานมากๆแล้วด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสนใจเข้าตัวกลุ่มลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมก็ไว้เจอกันสวัสดีครับผม